ฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ จากคำว่า เธอชอบ She likes ตามด้วยคำนาม หรือหากเป็นกริยา ก็ต้องเป็น verb เติม ing หลักการเหมือนเดิมนะครับ เรียงคำจากหน้าไปหลังเพื่อสร้างประโยค คล้ายกับแนวคิดภาษาไทยของเราได้แทบทั้งหมด ต่อมาก็คือ กริยาสองตัวห้ามอยู่ติดกัน หากต้องใช้ อย่าลืมเปลี่ยนตัวหลังเป็น ing ตามหลักการของ infinitive และก็ gerund ที่คุณครูสอนเราตอนเป็นเด็กนั่นเอง เธอชอบเข้าร่วมเวิร์กช็อปศิลปะ She likes attending art workshops. เธอชอบเข้าร่วมดูคอนเสิร์ตสด She likes attending live concert. เธอชอบดูนกในเวลาว่าง She likes bird watching in free time. เธอชอบสะสมเฟอร์นิเจอร์โบราณ She likes collecting antique furniture. เธอชอบทำอาหารอิตาเลียน She likes cooking Italian cuisine. เธอชอบเต้นรำในงานปาร์ตี้ She likes dancing at parties. เธอชอบทำกิจกรรมกับเด็กๆที่บ้าน She likes doing activities with the kids at home. เธอชอบสำรวจพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ She likes exploring historical museums. เธอชอบตกปลาในทะเลสาบ She likes fishing at the lake.
เธอชอบทำสวนในสวนหลังบ้านของเธอ She likes gardening in her backyard. เธอชอบเดินป่าบนภูเขา She likes hiking in the mountains. เธอชอบเดินป่ากับสุนัขของเธอ She likes hiking with her dog. เธอชอบขี่ม้าในชนบท She likes riding a horse in the countryside. เธอชอบเล่นสเก็ตน้ำแข็งในฤดูหนาว She likes ice skating in the winter. เธอชอบวิ่งจ็อกกิ้งริมแม่น้ำ She likes jogging by the river. เธอชอบถักผ้าพันคอให้เพื่อน She likes knitting scarf for friends. เธอชอบเรียนภาษาใหม่ๆ She likes learning new language. เธอชอบวาดภาพทิวทัศน์ She likes painting landscapes. เธอชอบเล่นเทนนิสในช่วงสุดสัปดาห์ She likes playing tennis on weekends. เธอชอบเล่นเปียโน She likes playing the piano. เธอชอบฝึกสมาธิทุกวัน She likes practicing meditation daily.
เธอชอบฝึกโยคะเพื่อการผ่อนคลาย She likes practicing yoga for relaxation. เธอชอบอ่านนิยายลึกลับ She likes reading mystery novels. เธอชอบปีนหน้าผาเพื่อการผจญภัย She likes rock climbing for adventure. เธอชอบวิ่งในสวนสาธารณะ She likes running in the park. เธอชอบตัดเย็บเสื้อผ้าของตัวเอง She likes sewing her own clothes. เธอชอบร้องเพลงในคณะประสานเสียง She likes singing in the choir. เธอชอบเล่นสกีในฤดูหนาว She likes skiing in winter. เธอชอบไขปริศนาอักษรไขว้ She likes solving crossword puzzles. เธอชอบดูดาวในคืนที่อากาศแจ่มใส She likes stargazing on clear nights. เธอชอบว่ายน้ำในทะเล She likes swimming in the sea. เธอชอบเดินเล่นในสวนสาธารณะเป็นเวลานานๆ She likes taking a long walk in the park.
เธอชอบเรียนวิชาถ่ายภาพ She likes taking photography class. เธอชอบการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่แปลกใหม่ She likes traveling to exotic destinations. เธอชอบลองสูตรขนมหวานใหม่ๆ She likes trying new dessert recipe. เธอชอบไปเยี่ยมชมหอศิลป์ She likes visiting art galleries. เธอชอบเป็นอาสาสมัครในสถานสงเคราะห์สัตว์ She likes volunteering at the animal shelter. เธอชอบดูหนังโรแมนติก She likes watching romantic movies. เธอชอบดูสารคดีสัตว์ป่า She likes watching wildlife documentaries. เธอชอบเขียนบทกวี ลงในบันทึกประจำวันของเธอ She likes writing poetry in her journal. อย่าลืมนำคำศัพท์ของตัวเองมาฝึกนะครับ บ๊ายบาย